ห้า เรื่องจริงอาร์ต พศุตม์ที่หลายคนอยากรู้จัก เป็นอีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มมากความสามารถ ที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานสำหรับอาร์ต พศุตม์ ซึ่งนอกจากเจ้าตัวจะเป็นพิธีกรนักแสดงแล้ว ล่าสุดเขายังทำหน้าที่เป็นพ่อค้าขายหมูกรอบอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นคนขยันทำมาหากินจริงๆ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับพระเอกหนุ่มคนนี้ให้มากขึ้น เรื่องที่หนึ่งอาร์ต พศุตม์ มีชื่อจริงว่าพศุตม์ บานแย้ม เกิดเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ที่อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร ประเทศไทย เป็นนักแสดงและนายแบบชาวไทย ปีที่แสดงตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึงปัจจุบัน สังกัดช่องสาม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปัจจุบันเป็นนักแสดงอิสระ เรื่องที่สองอาร์ต พศุตม์ จบการศึกษาระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพ สาขาช่างยนต์ วิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาคร จบการศึกษาระดับปริญญาตรีที่คณะนิเทศศาสตร์ สาขาการโฆษณา วิชาโทการหนังสือพิมพ์และสิ่งพิมพ์ มหาวิทยาลัยสยาม จบการศึกษาระดับปริญญาโทที่คณะบัณฑิตวิทยาลัย หลักสูตรบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยสยาม เรื่องที่สามอาร์ต พศุตม์ เริ่มเข้าวงการจากการประกวด Male Star Challenge สองพันเจ็ด ซึ่งเป็นโครงการที่คัดเลือกนักแสดงหน้าใหม่ของช่องสาม จากนั้นได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดช่องสาม เล่นละครครั้งแรกคือเรื่องแม่ครัวคนใหม่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในฐานะนักแสดงรับเชิญ เรื่องที่สี่อาร์ต พศุตม์ รับบทเป็นพระเอกครั้งแรก ในละครเรื่องแม่หัวลำโพง แสดงนำร่วมกับน้ำฝนพัชรินทร์ และละครภาคต่อเทพธิดาปลาร้า คู่กับแพทณปภาตันตระกูล และมีผลงานให้แฟนๆได้รับชม ต่อเนื่องเรื่อยมา เรื่องที่ห้า รางวัลที่เคยได้รับ รางวัลดาวเมขลา ครั้งที่สอง สาขาดาราศิลปินนำชายดีเด่นยอดเยี่ยม รางวัลโทรทัศน์ทองคำ ครั้งที่สามสิบ สาขานักแสดงสนับสนุนชายดีเด่น จากละครเรื่องบางระจัน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เข้าชิงรางวัลนาฏราชครั้งที่เจ็ด สาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม จากละครเรื่องบางระจัน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า